ท่านผู้ชมฮะ อันนี้ว่า ว่าจี๊ดแล้วนะฮะตัวจี๊ดกว่านั้นคืออีลอนมัสก์ฮะ
ครับ
มหาเศรษฐีร่ำรวยที่สุดในโลก
They come and go.
นี่คือที่ปรึกษาคนสำคัญของโดนัลด์ทรัมป์ เรียกเสียงวิจารณ์อื้ออึงเมื่อเขาขึ้นมาบนเวทีนะ Capital One Arena Stadium ที่ใช้จัดงานฉลองการรับตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการของทรัมป์นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะว่ามันอื้ออึงมันฮือฮายังไงอ่าลองดูนะฮะ
Some are not. My heart goes out to you. It is thanks to you that the future of civilization is assured. Thanks to you. We're gonna have safe cities, finally, safe cities, secure borders, sensible spending, basic stuff. And we're gonna take Doge to Mars. I mean, can you imagine how awesome it will be to have American astronauts plant the flag on another planet for the first time? Bam! Bam! Yeah! How inspiring would that be? You know, there's always there's, there's always problems, problems in life. You know, there's this problem, solve that problem, solve that problem. But you know, there, there need to be things that inspire you. There need to be things that make you glad to wake up in the morning and say, I'm looking forward to the future.
นี่ท่านผู้ชมฮะ
อืม
เอ่อ อีลอนมัสก์ ขึ้นไปกล่าว ในนี่อีกเวทีหนึ่งนะท่านผู้ชมฮะเวทีที่ฉลองความสำเร็จการเข้ารับตำแหน่งของโดนัลด์ทรัมป์อย่างเป็นทางการนะครับและเขาก็ แสดงท่าเหมือนกับดีใจนี่ฮะ ตรงนี้แหละครับ นี่ฮะยังหันไปทำอีกทีหนึ่งนะครับ
อืมอืม
ก็คือ เขาทำท่าคล้ายกับวันทยาหัตถ์แบบนาซี นะครับเป็นท่าที่ ยกแขนขวาขึ้น แล้วก็คว่ำฝ่ามือลงนะครับ และถ้าเกิดเอาแบบฮิตเลอร์จริงๆเนี่ยจะต้องมีการตะโกนว่าไฮฮิตเลอร์นะครับ นี่แล้วก็ทำ อีกครั้งหนึ่งตอนที่หันหลังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่คือการขอบคุณที่ช่วยกันสร้างหลักประกันแห่งอารยธรรมนะก่อนจะทำก็เอามือทาบอกก่อนนะ นี่ครับ
My heart goes out to you. You know, there, there are elections that, the elections that come and go.
ตอนที่เขาทำ เนี่ย แฟนคลับเขาก็ลุกขึ้นมายืนแล้วก็ฮือฮา
You know,
อืมอืมอืม
นะ
important, some are not.
เออลุกขึ้นมาฮือฮากรีดร้องนะครับ
มันเหมือนท่า
This one really
นาซีอะไรใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ฮะมันใช่เลยฮะ โอ้โหซึ่งเรื่องนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ มากนะฮะ
My heart goes out to you.
เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มาก ก็คือ เอ่อเขาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับและก็ เอ่อเป็นการขอบคุณที่ช่วยกันสร้างหลักประกันเรากำลังจะมีเมืองที่ปลอดภัยชายแดนที่มั่นคงการใช้จ่ายอย่างสมเหตุสมผล และเรากำลังจะพาดอทไปดาวอังคารดอทนี่เป็นตัวย่อหน่วยงานใหม่นะที่ชื่อว่า Department of Government Efficiency ที่ทรัมป์เนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อให้มัสก์คนนี้เนี่ยเป็นคนที่ทำหน้าที่นะกุมบังเหียนหน่วยงานดอทนี้นะฮะด้วยการ ลดรายจ่ายของรัฐบาลนะครับตอนหนึ่งของการกล่าวปราศัย สาบานตนทรัมป์ก็ประกาศว่าสหรัฐจะส่งนักบินอวกาศไปดาวอังคารนะมัสก์ก็ชวน ฝูงชนในสเตเดียมนี้จินตนาการถึงการมีนักบินอวกาศอเมริกันไปปักธงชาติบนดาวเคราะห์อีกดวง หนึ่งนะครับ
And we're gonna take Doge to
แล้วก็ตะโกนเขาว่าแบมแบม นะ จะไปดาวอังคารแล้ว
อืม
จะไปดาวอังคารแล้วนะฮะ
I mean,
นี่ครับ
can you imagine
โอ้โห
how awesome
แล้วก็
it will be to have American astronauts
หลังจากนั้นนะฮะ อีลอนมัสก์
plant the flag
ครับ
ได้
on another planet for the first
ได้ โพสต์นะครับ ท่านี้ ลงบนโซเชียลของเขานะครับ
Future of civilization is assured.
นี่ครับ เขาได้รีท วีต
Thanks to you.
คำพูดของเขาที่กล่าวปราศัยเนี่ย ลงไปในในโซเชียลนะฮะลงไปใน X นะครับ ซึ่ง หนังสือพิมพ์ ฮาเรสในอิสราเอล บอกว่า อีลอนมัสก์ทำท่าคำนับแบบโรมันซึ่งเป็นการแสดงความเคารพแบบฟาสซิสต์ที่เกี่ยวข้องกับนาซีเยอรมันแน่นอนนะครับ นี่ท่านผู้ชมฮะ สนุกละมึง <laughs> สนุกละมึงยุคทองของสหรัฐนะฮะ
เริ่มต้น
โอ้โห
ใช่ไหม ท่านี้เนี่ยบางที เอ่อไปทำเนี่ยขนาดเราเคยมีไง
อืม
ต่างประเทศที่เราเคยดูนักฟุตบอลเนี่ยนะ
เออเออ เออ
ยิงประตูได้แล้วทำท่านี้เนี่ย
โอ้โดนเลย
My heart goes out to you.
โดน แบนนะ
ใช่ โดนเลยฮะ
อืม
นี่ฮะ เออ
My heart goes out to you.
เออแล้วคนที่เขาไปทำท่าแบบนี้นะ
อืม
เดี๋ยวลองดูว่าจะจะมีอะไรตามมาอีกหรือเปล่า
เพียงแต่ว่าเขา อาจจะทำเฉียงเฉียงไง
อืมไม่ได้ทำตรงๆใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ถ้าจริงๆให้ฮิตเลอร์เนี่ยต้องตรงๆและคว่ำมือลงแล้วก็ตะโกนด้วย
อืม อืม อืม
นะฮะแต่นี่ก็ทำเฉียงเฉียงไปนะฮะแต่มันก็คล้ายอ่ะ สนุกกันละพี่น้องเอ้ย
Goes out to you.
โอ้โห
นี่
เมื่อคืนนี้เวลาเที่ยงคืนบ้านเราท่านผู้ชมฮะก็เที่ยงวันของบ้านสหรัฐอเมริกา ก็ ยุคทองของอเมริกาเริ่มแล้วฮะเมื่อ เที่ยงคืนที่ผ่านมานะ
ใช่ครับ
ก็เข้าสู่ยุคทองของเขาแล้วนะฮะ ก็ยุคทองของเขาก็เริ่มด้วยการสาบานตัวเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ของโดนัลด์ทรัมป์นี่ท่านผู้ชมฮะ อุณหภูมิเนี่ยต่ำกว่าศูนย์นะครับ ต่ำกว่าศูนย์ฉะนั้นเขาเลยต้องไปจัดอยู่ภายในอาคารไม่ได้จัดอยู่ด้านนอกนะครับ ก็มีประธานศาลฎีกาเป็นประธานของงานนี้ครับ
Gentlemen, the President-elect of the United States, the Honorable Donald John Trump.
นี่ ก็ นี่คือพิธีอย่างเป็นทางการที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญของสหรัฐ ว่าจะต้องมีการ สาบานตัวรับตำแหน่งนะฮะจึงจะเป็นประธานาธิบดีสมบูรณ์แบบนะฮะแล้วก็โจไบเดนเป็นอดีตไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังนะ นี่ เดี๋ยวเรา มาลองมาฟังนะการสาบาน
Please raise your right hand
ตัวของโด
and repeat after me.
นัลด์ทรัมป์นะฮะสักเล็กน้อย
I, James.
คนที่สี่สิบเจ็ด
All illegal entry
ก็
will immediately be halted, and we will begin the process of returning millions and millions of criminal aliens back to the places from which they came.
เป็นซ้ำวาระ สองถูก เว้นวรรคหนึ่งวาระนะครับ แล้วก็ การ กล่าวสุนทรพจน์ ของโดนัลด์ทรัมป์หลังจาก นั้น นะครับ ใช้เวลาเกือบเกือบสี่สิบนาทีฮะ
อืม
ท่าทีก็บอกว่า
As of today,
สงบนิ่ง มีความมุ่งมั่น
it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders,
นะ แล้ว ก็ วรรคหนึ่งก็ คือ ยุคทอง ของอเมริกา เริ่มต้น ขึ้นในขณะนี้ประเทศของเราเจริญรุ่งเรือง
male and female. All illegal entry will immediately be halted, and we will begin the process of returning millions and millions of criminal aliens back to the places from which they came.
ได้รับการเคารพนับถือ ทั่วโลก อีกครั้ง ในทุกๆวันของ รัฐบาล จะให้ความสำคัญกับอเมริกาเป็นอันดับ แรก สิ่งสำคัญที่สุดคือการสร้างประเทศที่น่าภาคภูมิใจเจริญรุ่งเรืองและเป็นอิสระ
As of today,
แล้ว ก็
it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders,
มีประเด็นการโจมตีรัฐบาลของโจไบเดน แม้ท รัมป์จะไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ก็ชัดเจนฮะ
male
เรามีรัฐบาลที่ไม่สามารถจัดการแม้แต่วิกฤตง่ายๆภายในประเทศได้ขณะเดียวกันเราก็ต้องเผชิญกับเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นในต่างประเทศอย่างต่อเนื่องโดยรัฐบาลปัจจุบันปกป้องผู้อพยพอันตรายแทนที่จะเป็นพลเมืองผู้เคารพกฎหมายรวมถึงยังทำการปกป้องพรมแดนต่างประเทศโดยไม่คำนึงถึงพรมแดนอเมริกา และรัฐบาลก็ยังไม่สามารถให้บริการขั้นพื้นฐานในยามฉุกเฉินได้อีกต่อไปด้วยนะทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนแปลงเริ่มตั้งแต่วันนี้และจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากซึ่งนับจากนี้เป็นต้นไปความเสื่อมถอยของอเมริกาสิ้นสุดลงแล้วนะเป็นไงฮะ พอได้ไหมเสียงผมพอได้ไหม
แบบเหมือนอินมาก
Entry will immediately be
เห็นไหมมีหลายเรื่องจะมีการลงนามในวันนี้เช่นการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินระดับชาติ
And millions of places.
ที่ชายแดนทางใต้ของสหรัฐการประกาศให้กลุ่มค้ายาเป็นองค์กรก่อการร้ายรวมถึงการหยุดการเซ็นเซอร์ของรัฐบาลทั้งหมดทันที
Policy of the United States government that there
และนำ เสรีภาพในการ พูดกลับคืนมาสู่สหรัฐ
genders,
และ
male and female.
ตนจะให้มีการขุดเจาะน้ำมันก๊าซ
Immediately,
เพื่อทำให้สหรัฐ กลายเป็นประเทศ
and we will begin the process of returning millions and millions of criminal aliens back to the
ผู้ผลิตอีกครั้ง นะ โอ้โห มุ่งมั่นมาก
อื ม
places from which they came.
นี่ท่านผู้ชมฮะ เยอะฮะเขาพูดเกือบสี่เกือบสี่สิบนาทีอะนะฮะแล้วก็ภายใต้การบริหารของตัวเองรัฐบาลกลางจะแบ่งเพศออกเป็นสองเพศคือชายและหญิงเท่านั้นนะครับทรัมป์ยังให้คำมั่นว่าจะคืนตำแหน่งให้แก่ทหารสหรัฐที่ถูกปลดออกจากกองทัพเนื่องจากคัดค้านวัคซีนป้องกันโควิดและจะจ่ายเงินเดือนย้อนหลังให้กับพวกเขาด้วย
อืม
นี่โอ้โห
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ